กลัวจนตัวสั่น กลัวจนหัวหมุน กลัวจนตัวยืด กลัวจนต้องเต้น แต่สิ่งนี้ทุกคนไม่ต้องกลัว เพราะนี่คือเสื้อ I'm Noob เวอร์ชันฮาโลวีน ใส่เองกลัวเองนักเลงพอ จำหน่ายเฉพาะช่วงฮาโลวีนภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ปกติลดทันที 5% ที่ Shopee ที่ร้านไวบออนที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้เราจะไปลุยในโหมดใหม่กันแบบจริงจังนะฮะ เราจะเลือกคลาสที่ คลาสไหนดี แน่นอน คลาสที่เราจะเลือกไปก็คือ Werewolf เพราะผมคือ Werewolf จะไปแก้แค้นในโหมด Edison Revenge การแก้แค้นของ Edison เราจะซื้อเชื้อเพลิงและอาวุธไปเตรียมพร้อม แต่เงินไม่มีแป๊บหนึ่ง ผู้รอดชีวิตทุกคนโปรดทราบ เมื่อ1 ปีที่แล้ว นิโคลาเทสลาได้ปลดปล่อยเหล่าซอมบี้พวกเขากระจายแพร่ไปทั่วโลก และตอนนี้เหล่าซอมบี้ก็เต็มไปหมด ผมในฐานะประธานาธิบดี Edison ขอร่วมเชิญทุกคนให้มาร่วมกับผมที่ชายแดนเม็กซิโก เพื่อสู้กับเหล่าพวกซอมบี้พวกนั้น นี่คือโน้ตของคุณ Edison นะครับ เราจะไปร่วมสู้กับเขา ไม่ต้องห่วงครับผมของพร้อมมาก ชายแดนใช่ไหมที่ชายแดนเม็กซิโกได้เลย เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ ไม่รีบใช่ไหมครับ คุณ Edison รอได้ใช่ไหมกระสุนมีเท่าไหร่นะกระสุนมีอยู่300กว่านัด <laughs> ไม่พอก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับ เชื่อผมแค่ผมคนเดียว ผมก็จัดการได้หมดแล้ว ไม่ต้องหาตัวช่วยอื่นเลย สบายมาก ซื้อชุดเกราะดีไหมชุดเกราะเท่าไหร่ โอ้โห125เลยเหรอ 10,000 กิโลเมตรแรก วันก่อนมาแล้วทีหนึ่งในโหมดนี้ แต่ยังไม่ได้สำรวจอะไรนะฮะ รอบนี้จะมีอะไรรอเราอยู่บ้าง ซ้ายขวา ทางมันช่างมืดเหลือเกิน ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมนะ นั่นคือวิญญาณม้าใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้าทำไมมีเลือดด้วย นายเป็นวิญญาณพี่เหรอ เอ้าเอาเป็นม้าปกติแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เป็นวิญญาณม้า เป็นม้าแบบเป็นวิญญาณครับ ล่องหน โอ้นี่เต็มเลย ผมไม่มีอานม้า โอ้วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก แสดงว่าน่าจะขี่ได้ ถ้ามีอานม้า รอบหน้าแล้วกันนะ รอบนี้ขอไปร่วมจอยกับการต่อสู้ก่อน เดี๋ยวคุณ Edison รอนาน ไปไปไป โอ้มืดแล้ว มืดกว่าเดิมอีก ปกติก็มืดอยู่แล้วโหมดนี้ มืดเข้าไปอีก เอาละคืนนี้ใครมา คืนนี้ใครจะมา หมู่บ้านจะแวะไหม ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่แวะนะฮะ เพราะว่าของพร้อมแล้ว คืนนี้ซอมบี้ คืนนี้ซอมบี้ ตอนนี้ 5,000 เมตร What ผมเหยียบอะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือ Ghost รถไฟ Ghost ครับ เมื่อกี้ผมเหยียบซอมบี้ไปเลยกลายเป็นวิญญาณคอยมาช่วยเรา นี่วิญญาณคอยช่วยเรา นั่นแหละไปสู้ดีมาก เพราะว่านี่คือรถไฟ Ghost จัดการศัตรูได้เขาจะฟื้นคืนชีพมาช่วยเรา แป๊บหนึ่ง <laughs> หมดเวลาปุ๊บเขาก็ไปครับผม นี่คือ Ghost เอาละ 10,000 เมตรแรก เราจะไปที่ 80,000 กิโลเมตร กับการเดินทางแสนไกลอีกรอบหนึ่งโอเคครับ มาถึงบ้านตรงนี้ ขอทดสอบหน่อยว่า วิญญาณม้าตัวนี้ ขายได้ไหม วิญญาณม้าตัวนี้ ได้เงินไหม ไม่ได้เอาไปเป็นเชื้อเพลิง เป็นเชื้อเพลิงได้ครับ <laughs> สองก้อนเต็มไปลุยต่อ ไปหาคุณ Edison กัน ตรงนู้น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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตรงนู้นคืออะไร ทำไมมีนักวิทยาศาสตร์อยู่ข้างนอก วิญญาณเหรอ ส่วนตรงนั้นคือใคร เป็นวิญญาณครับ โอ้ขอบคุณมาก ซอมบี้ปกติ ไม่ขึ้นว่าเป็น sheriff หรือว่าอะไร ซอมบี้ปกติขอบคุณมากครับเมื่อกี้ ช่วยยิงให้ผม โอ้ เป็นโหมดที่มีแต่วิญญาณฮะ โอ้ นั่นซากอะไรน่ะ ทำไมพื้นเป็นสีแดงแบบนี้ มันคืออะไร มันคือ เอาละไม่ต้องกลัวครับ เราอาวุธพร้อม พร้อมลุย อ๋อ แลบอยู่ตรงข้ามหมู่บ้าน แต่ว่าตรงนี้คือ ทำไมมันมีอะไรด้วยตรงนี้ ผมว่าเก็บของไปอันนี้ดีกว่า เก็บของจากแลบเอาไปขายดีกว่าฮะ ทำไมมีอะไรตรงนี้ด้วย เอาไว้ทำอะไร ไม่รู้ละ มาที่แลบก่อน มาเลย นายมาเลย สมอง โอเค ไปละ ไม่ซัมมอนหรอก ไปดีกว่าแตวแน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 วแตวแนวแนวแนวเหมือนจะมีอันตรายอยู่แถวนี้ ใกล้ๆ ไม่รู้ว่าคืออะไร อาจจะเป็นวิญญาณของใคร หรือว่า เกิดอาถรรพ์อะไรขึ้น เรารีบไป เรารีบไป ซ้ายมือตรงนี้มีกองโจรอยู่ 4-5 คนยืนอยู่ ตามเรามาคนหนึ่ง ของฝาก <laughs> ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจจะไม่แวะแล้วนะ มันเสียเวลา เราอยากไปหา Edison ไม่งั้นวันนี้ไม่ถึง เจ้าหมาโถขอโทษ ชอบมาขวางทางอ่ะ เหมือนบ้านเรือนเยอะขึ้นอ่ะหมดนี้เต็มไปหมดเลย มาถึงท้องฟ้าเปลี่ยนสีอีกแล้ว นี่ตรงนี้ปราสาท เข้าสู่เขตปลอดภัย โอ้ อะไรนะ UFO เหรอ ไม่มีอันเนี้ยไม่มีหมวก เอานี้ก่อนก็ได้ ไปดูนิดนึงฮะ UFO มันมีอะไรอยู่ตรงนั้น มีเอเลี่ยนไหมโอ้สองลำเลย UFO มาตกอะไรตรงนี้ ตรงนั้นคือฟอร์ด3ครับ ไม่ใช่แค่2 4ครับ โอ้โหเฮ้ย เอาทะลุได้ คือแค่ประดับเหรอ เป็นแค่ prop ประดับไว้เฉยๆ เหรอ มันเหมือนกันทุกอันใช่ไหม แสดงว่าไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย UFO เออไปดีกว่า อะไรเนี่ย อุตส่าห์มา นึกว่าจะแจกของ ไม่ได้มีแค่ตรงนั้นครับ ตรงนี้ก็มีครับ UFO โอ้โห มันดงอะไรเนี่ยตรงนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้เหล่าซอมบี้ UFO โอ้ยิงแม่นด้วย ซอมบี้ UFO โหดมาก ผมลืมไปเลยว่าถึงตรงนู้นเนี่ยมันอันตรายมากที่เม็กซิโก แต่ไม่เป็นไร เราจะเคลียร์ทางแล้วค่อยเข้าไป โอ้ตรงนี้โหดมากฮะ เหล่าเอเลี่ยน โอ้อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โห เอเลี่ยนจริงด้วย เออ มากลายเป็นวิญญาณสู้กันเลย สู้กันเองเลย เออ ใครยิงตกก็ไม่รู้ เราไม่เกี่ยว จะมาโกรธเราทำไม เราคือ werewolf ตรงนี้ทำไมท้องฟ้าเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ เปลี่ยนทุกโซนเลยฮะ อ๋อ ตรงนี้ที่สู้กับอันนี้โกลิแอดคุก ตรงนี้คือคุก โอเค พี่ โอ้โห พี่อยู่กันได้ไงเนี่ย เอเลี่ยนโหดมากเลยพี่125ใช่ไหม โอเค ใส่เลย แล้วก็ใส่ชุดเกราะที่ไหล่ด้วย75อ่ะฮะ ใส่มาเลย โบสถ์เหรอ อ๋อมีโบสถ์ตรงนี้ด้วย What อะไรเมื่อกี้คืออะไรมีเหมือนเป็นกระแสไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวค่อยแวะ ค่อยแวะ ค่อยแวะรอบหน้า ค่อยแวะรอบหน้า เดี๋ยวไม่ถึง เดี๋ยวมันจะไม่ถึงเม็กซิโก โอ้โห ของเพียบเลย มืดมาก น่ากลัวมาก มืดจริงๆครับ โอ้ ตรงนู้นรถไฟอะไรอ่ะ มีรถไฟอยู่ตรงนู้นด้วย มาเลยครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> พี่มาเป็นคณะจังหวัดคณะตำบลหรือเปล่าพี่ทำไมพี่มาเยอะอย่างนั้น แต่ไม่ต้องกลัวครับผม เพราะว่าที่ตรงนี้นั้นเราปลอดภัยแน่นอน เรามีพี่ๆคอย พี่ๆเขาไม่อยู่ใช่ไหมอ๋อสุดแล้วเหรอ เอ้าทำไมสุดทางแล้วอะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมาสิ มาสิ มาสิ โอ้แป๊บหนึ่งทำไมมันถึงเร็วอ่ะ 40,000 เมตรเอง เมื่อไหร่จะเช้าเฮ้ยทำไมมันนานจัง เออเช้าสักที นี่เช้าหรือมืดเนี่ย เออเช้า โอเคครับเช้าสักที มา เปิดมา เปิดมาเลยสะพาน เราจะร่วมสู้กับคุณ Edison คุณ Edison คุณ Edison คุณอยู่ไหนโอ้คุณ Edison สวัสดีครับคุณ Edison Edison พรามโอ้ โอ้อ๋ออ๋อเราอันนี้สวัสดีครับผมมาร่วมสู้คุณครับคุณ Edison มาแล้วเทสลา คุณ Edison ลุยครับ ลุยเลยครับคุณ Edison ครับสู้เลยครับ สู้เลยครับเก่งมากครับ สู้เลยครับ สู้เขา สู้เขา สู้เขาอย่าเต้นครับอย่าเต้นรำกันเรียบร้อยครับผมคุณ Edison เก่งมากครับยังมีลูกน้องอยู่อีกนิดนึงสู้เขาเลยครับ นี่คือเหล่าทหารที่พร้อมใจกันร่วมสู้ และคุณ Edison กำลัง หาพังแล้วเหรอ นี่คือพังเหรอ อ๋อยังไม่พัง โอ้สุดยอดเลยคุณ Edison เราชนะแล้วนะครับคุณ Edison เราทำสำเร็จครับคุณ Edison ครับเราสามารถแก้แค้นให้คุณ Edison ได้